คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังพ้นเดือนมีนาคม รวยเร็ว รวยง่าย เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะพ้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไป รวยเร็ว รวยง่าย จะบังเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ คลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาคนลายมือกากบาท ดวงชะตาฟ้ากำหนดไว้แล้ว พ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ใครมีสัญญาณ ใครมีสัมผัสพิเศษ sixth sense แรงเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท แต่ว่าท่านต้องใช้ให้เป็นนะคะ สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้น มันต้องมีสัญญาณ คนมักจะรวย มันจะเฮง มันจะต้องมีสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีลมพัดเข้ามาวูบ แล้วทำให้จิตใจของท่านนั้นมันแช่มชื่น อยู่ดีๆ มันก็ทำให้ท่านเกิดความสุขขึ้นมา เงินทองไหลมาเทมา พรุ่งนี้รับทรัพย์รวยโชค สมหวังถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ อย่าดูถูกตัวเองนะคะ บางคนก็บอกว่าชะตาชีวิตข้าพเจ้าเจอแต่เรื่องเจ็บปวดรวดร้าว เจอแต่เรื่องที่ไม่ดี ไม่เอาค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง คุณไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีบุญ สายลายมือกากบาทถือว่าเป็นคนที่มีบุญกุศลวาสนา แต่ท่านจะเปิดขึ้นมาใช้เป็นหรือเปล่า ท่านจะทำให้ดวงชะตาท่านเปิดหรือเปล่า ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นกับตัวท่านทำไมจะไม่ได้สายลายมือกากบาทเผลอๆจะมีเยอะกว่าคนอื่นๆ เขาเรียกว่าวัดกันที่เงิน แต่วัดกันที่เงินไม่ได้เด็ดขาด บุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น พ้นจากเดือนมีนาท่านอาจจะมีโชค มีเงินทองเข้ามาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านมีความสุข เงินที่เข้ามาง่ายๆ ถือว่าเข้ามาเยอะนะ อีกไม่กี่วันท่านจะรับทรัพย์รวยโชคสมหวัง ท่านอาจจะได้มีการวางแผนไว้ก่อน โดยท่านต้องสังเกตดวงชะตาโชคชะตาของท่าน ถ้าท่านบอกว่าหนูเพิ่งอายุสิบหกขวบยังไม่อยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า เกณฑ์ที่จะอยู่คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ สิบปีเปลี่ยนหน ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น คนเกิดราศีต่างๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเราต้องคอยสังเกตนะว่าโชคชะตาในช่วงเดือนนี้เป็นยังไง ท่านต้องคอยเป็นหมอดูให้กับตัวเองคอยสังเกตไม่ว่าจะเป็นดวงดาวหรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองก่อนโชคชะตาของท่าน ได้วางแบบแผนเอาไว้หมดแล้วถ้าท่านบอกว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยแบบแผนโชคชะตาเทวดากำหนดเอาไว้แล้วและท่านจะได้มาหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันต้องเปิดรับ บางคนเปิดรับแต่เปิดรับไม่เป็นเปิดรับไม่ได้ทำยังไงดวงท่านต้องหาเครื่องรางดีๆวัตถุมงคลดีๆหรือไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปโบสถ์มหาอุดบ้างเข้าไปแล้วรู้สึกดันสิ่งอัปมงคลออกไปสิ่งต่างๆมันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาเกาะแกะตัวท่านไม่ได้ดวงชะตาท่านถูกปิดอยู่ท่านเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่าดวงชะตาท่านสังเกตให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างรอท่านอยู่แล้วรับทรัพย์รวยโชคสมหวังจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทำไมจะเป็นไปไม่ได้ตัวท่านนั่นแหละจะรวยมีอยู่ในตำราเขาบอกไว้อยู่แล้วว่ามารวยตอนอายุหกสิบบางคนเจ็ดสิบด้วยซ้ำแต่บางคนบอกว่าวัดกันที่เงินรวยเป็นเศรษฐีมหาศาลตอนอายุห้าสิบหกสิบกลับมาเป็นยาจกก็เยอะแยะไป และจะวัดกันตรงไหนว่าใครมีบุญวาสนามากกว่ากัน เราไม่วัดกันที่เงินเด็ดขาดเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนาไม่วัดกันที่เงินแต่ณเวลานี้ท่านเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่อนาคตท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านแน่นอน แต่ขอย้ำว่าท่านอย่าปล่อยอารมณ์เด็ดขาด เรื่องบางเรื่องท่านต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นยอมเครียดกับมัน ไม่ใช่อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่สู้อะไรก็จะท้อแท้ไว้ก่อนอะไรก็ยอมแพ้ยังไม่ทันสู้เลยเริ่มต้นก็แพ้แล้วยังไม่ทันเปิดร้านขายของเลยขายไม่ได้หรอกเริ่มต้นก็แพ้แล้วค่ะแต่ถ้าท่านบอกว่าผมมีพลังผมถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีโอกาสชนะแล้วนะท่านลองคิดตามที่เราเล่ามานะคะว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท ท่านลองยอมเสียเปรียบกับเรื่องบางเรื่องแล้วดวงชะตาของท่านจะเปิดยอมเสียเปรียบกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกดดัน เรื่องบางเรื่องเราต้องฝืนอดทนสู้ไม่สู้ก็แพ้สิคะสายลายมือกากบาทท่านสู้เก่งอยู่แล้วนะแต่ว่าท่านอย่าใช้คำนี้ค่ะฉันไม่ไหวแล้วฉันท้อแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไม่เกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทรับพลังบวกเข้าไว้พลังลบหลีกไปไกลๆอย่าอยู่ใกล้คนที่ใกล้พลังลบ ไม่ใช่รังเกียจเขานะแต่ว่าเราเอาตัวเองรอดก่อนให้ท่านต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายอมแพ้ใครจะพูดยังไงอย่าจิตตกเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรอท่านอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างรอท่านอยู่ท่านควรที่จะจัดแจงทำให้มันดีมากที่สุดเริ่มต้นก็แพ้ไม่ได้เด็ดขาดสายลายมือกากบาทถ้าถามว่าเริ่มต้นมีโอกาสแพ้ไหมมีโอกาสแพ้ค่ะแต่ว่าต้องได้กำลังใจจากคนที่ท่านรักท่านอาจจะคอยให้เพศตรงข้ามมาคอยหนุนนำดวงชะตาท่าน แนะนำเรื่องราวต่างๆบางทีเขาอาจจะจี้จุดทำให้ท่านรู้สึกว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านก็มีฝีมือพอตัวมองให้เห็นสิคะสิ่งที่ท่านเป็นอยู่สิ่งดีๆจะบังเกิดรวยโชคดวงชะตาจะมีความสุข ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี พ้นมีนาคมนี้บอกได้เลยว่าไม่มีความสุขให้มันรู้ไปพรุ่งนี้รวยคิดอย่างนี้ไว้ก่อนค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะมีปัญหาหนี้สินต่างๆโยนมันทิ้งไปค่ะ คาถาเวทมนต์ต่างๆหนุนนำดวงชะตาเกี่ยวกับสายมูเตลูได้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จและจะได้อะไรมาแบบเร่งๆทันทีทันใดกระทันหันโดดเด่นลองไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูสิขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาหนุนนำให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างมาขอเบิกบุญมาใช้ก่อนอย่าคิดว่าเบิกไม่ได้นะคะเบิกได้จริงๆนะทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่มีบุญวาสนาสิ่งดีๆจะบังเกิดเข้ามาได้มาง่ายๆแต่ว่าได้มาแล้วนะไม่ว่าท่านจะถูกรางวัลที่หนึ่ง หกสิบล้านหรือว่าท่านจะได้มรดกก้อนโต หรือว่าท่านจะได้ค้าขายดิบค้าขายดีธุรกิจการงานได้มาท่านต้องรีบสร้างบุญต่อยอดเข้าไป หยุดไม่ได้เลยนะบุญบทในตำรากล่าวไว้ว่าบุญหมดชีวิตก็หาไม่เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยบุญกุศลวาสนาของเรานะคะบุญหมดเองก็ต้องไปเกิดท่านลองไปอ่านในตำราดูนะคะเพราะฉะนั้นสายมูเตลูอาถรรพ์กากบาทตรงกลางฝ่ามือเราถวายน้ำมันตะเกียงไปเรื่อยๆอย่าให้ขาดเติมไปตลอดชีวิตทำบุญไปตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์เลือกอย่ามาพูดว่าทำไมเป็นอย่างนู้นทำไมเป็นอย่างนี้ตามนั้นนะคะสายลายมือกากบาทไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ มันเป็นกฎทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎ กฎบ้าน กฎเมือง กฎนรก กฎสวรรค์ ถูกกำหนดไว้แล้ว กฎโชคชะตา กฎโชคบุญกุศลวาสนา ถ้าท่านทำบุญสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ท่านกำหนดเอาให้ดีๆ เสริมพลังตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นลายมือ พลังอำนาจ วัตถุ พุทธคุณ เข้ามาเสริมมันมีกฎของมัน ได้มาปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตา เส้นชะตาชีวิตเปลี่ยน อย่ามาบอกว่าเส้นชะตาชีวิตของผมขาดหายไป เดี๋ยววันดีคืนดีอยู่ดีๆต่อกันเลย ลายมือยังเปลี่ยนได้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎของมัน ท่านเข้าใจสิ่งเหล่านี้สายลายมือกากบาทใช้ให้เป็น แล้วดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ สมหวังดั่งใจหมายแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ